ริงๆค่ะ
เปิดมาด้วยป้ายคณะศิลปรัชดา ซึ่งบอกได้เลยนะครับว่า สวยเตะตาดุจนางฟ้านางสวรรค์มากๆเลยครับ
ใช่แล้วค่ะ สีของเรานะคะสวยไม่แพ้สีใดจริงๆค่ะ
สีชมพูชุดนี้เดี๋ยวครูเอฟต่อเลยนะคะ
และต่อมานะครับ ตามมาด้วยธงสีชมพูครับ
น่าจะเป็น เอ๊ะ มองไม่ออกเลยทีเดียว แต่วันนี้น่าจะแดดแรงนะคะ คนถือธงสีชมพูใส่แว่นดำมาเลย โอ้โห แล้วตามหลังมาด้วยอะไรคะเนี่ย
ตามมาด้วยคทากรของเราจากคณะศรีรัชดา ซึ่งบอกได้เลยนะครับว่าเห็นเขาซุ่มซ้อมเป็นเวลานานมาก และคทากรของเรานอกเหนือจากความสวยงามแล้ว ก็ยังมีความสามารถในการควงไม้ที่เห็นแล้ว ซึ่งจับใจอีกด้วยครับ ขอเสียงปรบมือให้กับคทากรของคณะศรีรัชดาด้วยครับ
เคยสงสัยไหมคะทำไมนับได้ถึงแค่8งงมากเลย 5 6 7 8 แล้วก็หยุดไป คุณครูคณิตฝากนำเข้าบทเรียนนิดนึงนะคะ ว่าเด็กนับได้ถึงแค่8ค่ะ
อ่า
สีชมพูจัดเป็นสีที่หวานมากๆเลยนะ วันนี้ก็มาด้วยกระโปรงสีชมพูหวานๆนะคะ กับลูกสาวสวยๆอีก5คนนะคะ เริ่มมี1 2 3 4แล้วนะคะ เหมือนจะโดนสู้1 2 3 4เอาแล้วนะคะ เขาจะโยนไหมคะ อ้าวโยนแล้วนะคะ อ๋อ
ยังสวย
ไม่เป็นไร เป็นกำลังใจให้นะคะ
อยู่
สีชมพู
เลิศนะคะ
<laughs> คุณครูคะปีใหม่แฟนซีใช่ไหมคะวันนี้มา CF ชุดต่อนักเรียนได้เลยนะคะคุณครูเลือกเลยนะคะว่าจะเอาสีไหนโอ้โห นี่ ไม่ธรรมดานะคะสำหรับ สาวสวยนะคะขออนุญาตแนะนำเป็นพิเศษชื่อน้องเป๊ปซี่นะคะน้องเป๊ปซี่เป็นคณะกรรมการสภานักเรียนด้วยนะคะจาก5/3นะคะ ทิ้งสภามาสีชมพูค่ะ
ก็ขบวนของเรานะคะ แต่งตัวกันเรียกได้ว่าจัดหนักจัดเต็มกันสุดๆไปเลยค่ะ และยังมีความงามอย่างเป็นไทยมากๆเลยนะคะ แล้วพอจะใบ้ได้ไหมคะน้องกินจังว่าทีมของเราในปีนี้เนี่ยคืออะไรคะ
ถ้าอยากรู้ว่าทีมอะไรเรามาทำความเข้าใจกับความเป็นไทยของเราดีกว่าครับ ซึ่งประเทศไทยของเราได้แบ่งออกเป็นทั้งหมด 4 ภาค โดยที่แต่ละภาคก็จะมีความแตกต่างและเอกลักษณ์ประจำภาคนั้นๆครับ ภาคเหนือ
วันนี้ดีใจจังเลยนะคะที่ภาคเหนือมาโรงเรียนทันด้วยนะคะในวันนี้ นะคุ้นๆอยู่ประตูสายเป็นประจำนะคะ
ถิ่นนี้ดีงามเด่นด้วยดอยผา ล้วนงามตาปิงวังอีกยมน่าน เรื่องอาหารก็ดีเด่นคนเชี่ยวชาญ อลังการแดนพระธาตุอยู่ทั่วไป ตามมาด้วยประเพณีตางต่วยสลาด เป็นประเพณีเรื่องในพระพุทธศาสนาที่ทำสืบต่อกันมาตั้งแต่ครั้งพุทธกาลเป็นการทำบุญให้แก่ผู้ที่ล่วงลับไปแล้ว และยังเป็นการทำทานสงเคราะห์แก่คนยากไร้ และต่อมานะครับ เป็นวัฒนธรรมอาหารการกินของภาคเหนือ ที่โดดเด่นคือ น้ำพริกหนุ่ม ศิลปะการแสดงของภาคเหนือคือ ฟ้อนเล็บ
มาแล้วค่ะฟ้อนเล็บนะคะเล็บยาวมากนะคะ
ฟ้อนเล็บเป็นศิลปะการแสดงที่เป็นเอกลักษณ์ของทางภาคเหนือ โดยเฉพาะรูปแบบการฟ้อนมีอยู่สองแบบ คือ แบบพื้นเมืองหรือฟ้อนเมือง กระบวนท่ารำเป็นลีลาท่าฟ้อนที่มีความงดงามเช่นเดียวกับฟ้อนเทียน แต่ไม่ถือเทียน นิยมฟ้อนในเวลากลางวันสำหรับชื่อชุดการแสดง จะมีความหมายตามลักษณะของผู้แสดง ที่จะสวมเล็บยาวสีทองทุกนิ้ว ยกเว้นนิ้วหัวแม่มือครับ
สีชมพูนี่เก็บรายละเอียดได้ดีมากๆเลยนะคะมีคนตีกลองข้างหลังด้วยตีไปก็ไม่ดังนะคะแต่ยังคงตีอยู่ รำได้สวยสดงดงามมากๆเลยค่ะ สมกับเป็นสาวภาคเหนือนะคะเดินช้าๆนะคะเป็นตามตอนยอนไปค่ะ
การละเล่นโผงผาง จะมีผู้เล่นเป็นปลาจะถูกปิดตาและหมุน3 รอบ ผู้เล่นคนอื่นล้อมวงร้องเพลงประกอบการเล่นหากผู้เล่นเป็นปลาแต่ถูกตัวคนใดคนหนึ่งแล้วทายชื่อถูกคนต่อไปจะเป็นผู้เล่นครับ
เล่นจนฝุ่นตลบอาจโดนหักคะแนนนะคะเนี่ย
ต่อไปนะคะ เป็นภาคอีสาน ดินแดนแห่งผ้าสิ้นหอมด้วยกลิ่นข้าวเหนียวดีเลิศล้ำประเพณีแสนสุนทรีฟ้อนภูไทย ตามมาด้วยประเพณีแห่นาคหก
แห่มาแล้วค่ะ
ได้สืบต่อกันมาเป็นเวลาหลายร้อยปีจนเป็นตำนาน
ข้างหลังนั่นรถอะไรคะน่ะ
โดยจะมีการหามแห่นาคด้วยญาติและเพื่อนฝูง
ไอ้นักเรียนเรียกประกันรถชนค่ะเมื่อกี้
จะหามนาคไว้บนแคร่ไม้ไผ่จะโยกโยนเขย่าอย่างรุนแรง
โยนยังไงคะโยนยังไงอะคะไหนโยนยังไงคะเนี่ย
เพื่อเป็นการทดสอบความอดทนของลูกผู้ชาย
อุ้ยโยนเบาจังเลย โยนเบาจังเลยค่ะประกันเรามีตั้ง 8,000
ต้องมีสติ ไม่ย่อท้อและตั้งใจที่จะฝ่าด่านเพื่อเข้า และต่อมานะคะเป็นวัฒนธรรมอาหารการกินของภาคอีสานที่โดดเด่นคือส้มตำ ต่อไปนะคะจะเป็นศิลปะการแสดงของภาคอีสานคือฟ้อนภูไทย การฟ้อนภูไทยจัดเป็นประเพณีที่มีมาแต่บรรพบุรุษที่สร้างแปลงเมืองการฟ้อนภูไทยถือเป็นศิลปะเอกลักษณ์ทางด้านวัฒนธรรมประจำเผ่าภูไทย
ยิ้มหน่อยลูกยิ้มหน่อ
ถือว่าฟ้อนภูไทยเป็นการฟ้อนที่เป็นลักษณะของจังหวัดนครพนมค่ะ
ย ทุกสีนะคะที่มาทำการแสดงนะคะช่วยมาอยู่ตรงพรมสีเขียวด้านหน้าด้วยนะคะนักเรียนมีพรมสีเขียวนะคะนักเรียนมาแสดงที่ด้านหน้าพรมนะคะ
กดหยุดเลย ได้ปะ ยังมันยังไม่ถึงสีอื่นเลยอันนี้ยังชมพูอยู่เลย
และต่อไปนะคะจะเป็นการละเล่นกระโดดเชือก
กดสีชมพูก่อนแล้วพี่ค่อยเปลี่ยนเป็นสีอื่น
กระโดดเชือก วิธีการเล่น เลือกผู้เล่นสองคนมาจับปลายเชือกทั้งสองข้าง แล้วแกว่งไปทางเดียวกัน ผู้เล่นที่เหลือเข้าไปกระโดดข้ามเชือกที่กำลังแกว่ง จะกระโดดทีละคนหรือเล่นพร้อมๆกันหลาย ๆ คนก็ได้ ถ้าใครกระโดดสะดุดเชือกหรือกระโดดคร่อมเชือกถือว่าแพ้ค่ะ
เดินมาเลยค่ะ เดินมาต่อเลยค่ะ
ภาคกลาง จุดศูนย์กลางเมืองหลวงแดนสยาม แคว้นงดงามอาหารดีรสชาติล้ำ
ไปที่ธงเขียวเลยค่ะ
วัดสวยเด่นอลังการวัฒนธรรม น้อมจดจำคุณความดีบรรพบุรุษไทย ตามมาด้วยประเพณีรับบัว เป็นประเพณีเก่าแก่ที่สืบทอดกันมาตั้งแต่โบราณของชาวอำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการครับโดยจะมีการอัญเชิญหลวงพ่อโตองค์จำลอง มาลงเรือตกแต่งอย่างสวยงามด้วยดอกไม้ และล่องเรือไปตามคลองบางพลีเพื่อให้ชาวบ้านได้สักการะ โดยมีความเชื่อว่าหากอธิษฐานและโยน บัวลงเรือที่ประดิษฐานหลวงพ่อโต จะทำให้คำอธิษฐานประสบความสำเร็จ สมความปรารถนาตามที่ได้ขอพรไว้ครับ
นักเรียนที่เป็นคนภาครบกวนทำเวลานิดนึงนะคะ ภาคเร็วๆหน่อยนะคะลูก
และต่อมานะครับเป็นวัฒนธรรมอาหารการกินของภาคกลางที่โดดเด่นคือต้มยำกุ้ง ศิลปะการแสดงของภาคกลางคือรำเคียวเกี่ยวข้าว การแสดงรำเคียวเกี่ยวข้าวเป็นการแสดงพื้นเมืองที่เก่าแก่แบบหนึ่งของชาวชนบทในภาคกลางของไทยแถบจังหวัดนครสวรรค์ซึ่งแต่เดิมประชาชนส่วนมากยึดอาชีพการทำนาเป็นหลักด้วยวิสัยที่รักสนุกจึงได้เกิดการแสดงรำเคียวเกี่ยวข้าวขึ้นซึ่งในเนื้อเพลงแต่ละตอนจะสะท้อนให้เห็นถึงความเป็นอยู่ของชาวบ้านอย่างชัดเจนลักษณะการรำไม่อ่อนช้อยเช่นการรำทั่วๆไปจะถือเอาความสนุกเป็นใหญ่ครับ การละเล่นลีลีข้าวสาร การละเล่นลีลีข้าวสารเป็นชื่อการละเล่นพื้นบ้านไทยนิยมเล่นกันเป็นกลุ่มเด็กๆผู้เล่นสองคนยืนเอามือประสานกันเหนือศีรษะเป็นประตูโค้งผู้เล่นคนอื่นเกาะเอวหรือเกาะไหล่ต่อๆกันลอดใต้ประตูไปเรื่อยๆจากนั้นผู้เล่น
ต่อนะคะใครทำฝุ่นตลบหักคะแนน
ร้องเพลงประกอบเมื่อเพลงจบผู้เล่นเป็นประตูจะกระตุกแขนลงมากั้น หากใครถูกประตูกั้นไว้จะถูกคัดออกจากการเล่นผู้ที่ถูกคัดออกจะเป็นผู้แพ้นั่นเองครับ
ต่อเลยค่ะสีชมพูต่อเลยค่ะ
และต่อมานะคะเป็นภาคใต้ค่ะ การประมงดีเด่นประจำภาค
ธงเขียวค่ะ ไปธงเขียวเลยค่ะ
ทั่วทุกหาดขาวใส ทะเลสวย สวยสง่า งามตา อ่อนระทวย ครบถ้วนด้วยอันดามันและอ่าวไทย ตามมาด้วยนะคะ ประเพณีชิงเปรตประเพณีชิงเปรตได้รับอิทธิพลด้านความเชื่อมาจากศาสนาพราหมณ์ผสมผสานกับศาสนาพุทธ โดยมีจุดมุ่งหมายเพื่ออุทิศส่วนกุศลให้แก่บรรพบุรุษที่ล่วงลับไปแล้ว ซึ่งเชื่อได้ว่าการปล่อยตัวจากนรกที่ตนต้องจองจำอยู่ เนื่องจากผลกรรมที่ตนเองได้เคยก่อไว้ พี่น้องจึงควรทำบุญไปให้ค่ะ และต่อมานะคะ เป็นวัฒนธรรมอาหารการกินของภาคใต้ที่โดดเด่นคือ แกงไตปลา ศิลปะการแสดงของภาคใต้ คือเชิดหนังตะลุง เชิดหนังตะลุงเป็นศิลปะวัฒนธรรมทางด้านการแสดงพื้นบ้านของภาคใต้ เพื่อตอบสนองความต้องการของตนเองและสังคมตามวิถีชีวิต หนังตะลุงเป็นการเชิดรูปเล่นงา พร้อมทั้งร้องเพลง และการพูดผ่านการเล่าเรื่องค่ะ
สีชมพูระวังเรื่องเวลาด้วยนะคะ ตอนนี้อันตรายนะคะ ถ้านักเรียนช้ามากนะคะ
ต่อไปนะคะเป็นการละเล่นชักเกยอร์ ชักเกยอร์เป็นการละเล่นโดยแบ่งผู้เล่นออกเป็นสองฝ่าย แต่ละฝ่ายจะมีจำนวนเท่าๆกัน มักใช้เชือกขนาดยาวพอที่จะให้ทั้งสองฝ่าย เรียงยาวจับกันได้ มีที่ว่าง ระหว่างตรงกลางเหลือประมาณ 2 เมตร กางเชือกคาดด้วยผ้าสี วางกึ่งกลางเชือกไว้เมื่อกรรมการให้สัญญาณ ผู้เล่นทั้งสองฝ่าย ต่างก็จะพยายามดึงเชือกให้กึ่งกลางของเชือกเข้ามาในดินแดนของตนเอง ถ้าฝ่ายใดสามารถดึงกึ่งกลางเชือกเข้ามาในดินแดนของตัวเองแล้ว ถือว่าฝ่ายนั้นเป็นฝ่ายชนะค่ะ
ต่อเลยค่ะ ต่อเลยค่ะ ต่อเลย
ขบวนของเราได้จบลงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ บอกได้เลยนะครับว่าขบวนของเรามีความสวยสดงดงามมากๆเลยครับ ทั้งศิลปะการแสดง การละเล่น วัฒนธรรม อาหารการกิน และประเพณีต่างๆ
และสุดท้ายนี้นะคะ สีชมพูคณะศรีรัชดา ต้องขอขอบพระคุณ และหวังว่าทุกคนยังจะรักษาความเป็นไทยของเราไว้ เพื่อสืบต่อไป ขอบคุณค่ะ
ขอเสียงปรบมือให้สีชมพูค่ะ สีต่อไปเดินมาเลยค่ะ
เรียนท่านผู้อำนวยการรองผู้อำนวยการ
ฮัลโหล
แขกผู้มีเกียรติทุกท่าน คณะครู และสวัสดีพี่น้องชาวราชประชาทุกคนค่ะ